พบจุดสีเขียวสว่างวาบอยู่บนดาวพฤหัสบดี มันคืออะไร มันคืออะไร คุณผู้ชมครับ ภาพนี้คือภาพของดาวพฤหัสบดีนะครับ ที่ถูกถ่ายโดยยานอวกาศจูโน่นะครับของนาซานะครับ ได้มีจุดสีเขียวเกิดขึ้นท่ามกลางพายุหมุนที่อยู่บริเวณใกล้กับขั้วโลกเหนือของดาวพฤหัสบดีนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่า ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะครับ เพราะฉะนั้นชั้นบรรยากาศของดาวดวงนี้เนี่ยจะมีพายุและมีบรรยากาศแปรปรวนมากๆ รวมไปถึงมีอุณหภูมิสูงมากๆด้วยนะครับ เป็นไปได้ยากมากที่ยานอวกาศจากโลกหรือจากมนุษย์เนี่ยนะครับจะลงไปสำรวจได้ เพราะว่าแค่เข้าไปใกล้ๆเนี่ยความร้อนก็สูงจนจะทั้งทำให้ยานอวกาศของเราละลายได้แล้วนะครับ เราก็ได้ทำแค่บินโคจรผ่านแล้วก็ถ่ายภาพกลับเข้ามาเท่านั้นนะฮะแต่จุดสีเขียวที่มันสว่างวาบขึ้นมาเนี่ย มันสะดุดตานักวิทยาศาสตร์มากๆว่าเอ๊ะมันเกิดปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นที่ดาวพฤหัสบดีแห่งนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้คาดการณ์ว่าแสงที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดจากสายฟ้าครับเป็นปฏิกิริยาหนึ่งในอากาศที่แปรปรวน แล้วก็อาจจะเกิดฟ้าผ่าขึ้นมา สายฟ้าฟาดบนดาวพฤหัสบดีนะครับแล้วการที่สายฟ้าตัวนั้นจะเป็นสีเขียวได้ มันจะต้องมีสารละลายที่มีส่วนผสมของแอมโมเนีย แล้วก็อาจจะมีน้ำปะปนอยู่ด้วยนะครับ แต่เป็นน้ำที่ปนเปื้อนเคมีมากๆนะครับ เขาบอกสารเหล่านี้อาจจะพบได้บ่อยในบริเวณใกล้กับขั้วโลกของดาวพฤหัสบดีนะครับนะฮะในวงกลมใหญ่ที่เห็นในภาพคือพายุหมุนนะฮะซึ่งอันนี้เป็นชั้นบรรยากาศเป็นบรรยากาศปกติเกิดพายุหมุนขนาดใหญ่ใหญ่ระดับแบบมองออกมาจากนอกดวงดาวเนี่ยยังเห็นเป็นวงใหญ่ขนาดนี้ ถ้าอยู่บนโลกนี่คือมหาอภิไต้ฝุ่นเลยนะครับ เรียกว่าเป็นทอร์นาโดชุดใหญ่เลย แต่บนดาวพฤหัสเนี่ยเรื่องแบบนี้ถือว่าเกิดขึ้นทุกวันวันละเป็นร้อยๆพันๆหมื่นๆครั้งนะครับ ภาพถ่ายนี้เก่าแก่แล้วพอสมควรถูกถ่ายมาเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ความสูง สามหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับนะฮะจากพื้นผิวของดาวพฤหัสบดีดาวดาวตกลงดาวพื้นผิว ตกลงดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเคราะห์แก๊สแล้วมีพื้นผิวด้วยเหรอ น่าจะไม่มีใครรู้ว่ามีพื้นผิวหรือเปล่านะฮะนี่น่าจะเป็นความสูงที่คำนวณนะครับ ซึ่งเป็นการโคจรเข้าใกล้เป็นครั้งที่ สามสิบเอ็ด ของยานอวกาศจูโน่นะครับ หลังจากนั้นก็นำมาประมวลผลโดยนักวิทยาศาสตร์พลเมืองที่ชื่อเควินกิลนะครับ คุณเควินกิลยังบอกอีกด้วยว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับดาวยานอวกาศจูโน่ก็จะวนวงโคจรเข้ามาใกล้ดาวพฤหัสอีกครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะมีการตรวจจับในตำแหน่งเดิมอีกครั้งหนึ่งว่ายังมีสายฟ้าสีเขียวเกิดขึ้นตรงนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าเข้าไปอ่านใน Facebook ของ ที เอ็น เอ็น Tech นะครับที่ผมเอาบทความนี้มาอ่านเป็นข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังนะครับก็จะมี ชาวบ้านชาวช่องอย่างเรานะครับเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันคุยกันเล่นสนุกๆนะนะคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมว่าจุดสีเขียวนี้เป็นอะไรได้บ้างคนที่ชื่นชอบ หนังไซไฟวิทยาศาสตร์ก็อาจจะบอกว่านี่มัน Green Lantern ชัดๆ มี Green Lantern อยู่บนนั้นใช่ไหมครับบางคนบอกว่าอะไรสีเขียวอาจจะเป็น ฮักก็ได้ ฮักอาจจะไปเปล่งแสงอยู่ที่นู่นแล้วโดดลงไปแล้วก็มีแสงวาบขึ้นมาเป็นสีเขียวเออนะสีเขียวเป็นอะไรได้อีกสีเขียวอาจจะเป็นโลกิ โลกิก็เป็นเทพสีเขียวนะครับบางคนก็ไปนู่นเลย Transformer นะครับอาจจะมีออปติมัส หรือว่าพวก Sentinel อะไรต่างๆที่อยู่ตรงนั้นนะครับโอ้สีเขียวยังเป็นคริปโตไนท์ได้ด้วยซูเปอร์แมนอาจจะไม่กล้าบินผ่านจุดนี้นะครับเป็นคริปโตไนท์ได้ด้วย สีเขียวเป็นอะไรได้อีกเป็น Time Stone เป็นมณีเวลาโอ้โหนี่ธานอสต้องรีบพุ่งเข้าไปเลย <laughs> ภูเขาไฟอ่ามีคนบอกว่าภูเขาไฟครับก๊าซมากมายเกิดจากเท่า ผมว่า ดาวพฤหัสบดีไม่น่าจะมีภูเขาไฟ นะมันเป็นดาวเคราะห์ก๊าซมันมันน่าจะไม่มีแบบภูเขาเป็นหินหินเป็นแบบระบายอากาศออกมาได้นะครับแล้วก็ความร้อนน่าจะสูงมากๆนะครับน่าจะระเบิดหมดแล้ว นะครับก็ เจิดจรัสกันถึง <laughs> ไอเดียบรรเจิดกันถึงขั้นที่ว่าบางคนบอกว่ามันอาจจะเป็นเรือไดหมึกที่อยู่บนดาวพฤหัสบดีก็ได้ <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมครับเราก็ในเมื่อเขาสามารถพูดคุยกันสนุกสนานนี้ได้เราก็อย่าไปซีเรียสนะฮะในคอมเมนต์ด้านล่างครับใครคิดว่าเป็นอะไรได้บ้างช่วยเม้นต์กันมาเลยครับ มีเรื่องรบกวนสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าผมมีอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะทำคอนเทนต์เรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่ ไอ ที ให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับนั่นก็คือฉลาดเลือกครับฉลาดเลือกมีทั้งเว็บไซต์มีทั้ง Facebook Page และมีทั้ง YouTube Channel ด้วยนะครับเราทำคลิปเกี่ยวกับการเลือกซื้อสิ่งต่างๆให้คุณเลือกซื้ออย่างชาญฉลาดให้คุณได้เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังจะเสียเงินจ่ายเพื่อมันได้อย่างเต็มที่นะครับเป็นเว็บไซต์และเป็นช่องทางคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มากๆอยากให้คุณผู้ชมล้ำหน้าโชว์ทุกท่านนะครับติดตามชมชอบพี่หลามนะครับแวะเข้าไปดูฉลาดเลือกด้วยทั้งสามช่องทางเลยนะครับเข้าไป Subscribe YouTube ดูคลิปเข้าไปดู Facebook เข้าไปดูเว็บไซต์ด้วยนะครับฝากฉลาดเลือกด้วยนะครับเข้าไปกด sub กัน
ล้ำหน้าโชว์